และมารดาคุณครูอยู่เหนือผมกาบังคมก็รับพรนางธรณีเจ้าดินดอนนางมุนีเมกลาวันนี้กามีการ จะบวงสรวงเพื่อขออนุญาตพุทธาภิเษก วัตถุมงคลเหรียญมหาอุดหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัดทุ่งนาไม้ ผู้สร้างคือนายซี่วงศาเสนานุชและเหรียญเจริญพรหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโร วัดป่าโต
ใช่
อ๋อวัดป่าใต้พัฒนาราม รูปล่อลอยองค์หลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรเหรียญที่ระลึกครบรอบเจ็ดสิบสามปีหลวงพ่อยอดโกสโล พญากาจับลักพอทานพลเตชะปโลวัดเขาแหวงพญานกทึทือหลวงปู่บุตรดาปัญญาตโร และนางกวักหลวงปู่บุตรดาปัญญาตโร ก็เชิญมานั่งเป็นราชูพิลกาไดดูดำเนินพระครูมกรุณาเชิญเชิญพระครูกาดำเนินมารับกองถวายข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียนมากนันเชิญเชิญพระครูกาดำเนินมาจงเร็วพลันสิบนิ้วอภิวันจุดเทียนพลันตามถวาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันติตวาสิรสาพุทธังสัสสะพุทธังกนุตตมังอิตังปริตสังเกปังภวกามิยะถาพลัง วันติตวาติราชาธัมมังสัสสะธัมมังกนุตตมังอิตังปริตสังเกปังภวกามิยะถาพลัง วันติตวาติราชาสังฆังสัสสะสังฆังกนุตตมังอิตังปริตสังเกปังภวกามิยะถาพลัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเนตีเประเทจกาเมตรุวนาคหาเนเกหาวัตุมหิกิเต ภุมมาจยันตุเทวาจลทลาวิสเมยัคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปตันตาธัมมสวนกาโลอายัมปตันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปตันตา ข้าไหว้พระพุทธพระธรรมบริสุทธิ์พระสงฆ์หรือจะไกลข้าไหว้พระธรรมจากนำหัวใจสว่างภายในคุณแก้วตั้งสามข้าไหว้ทัศดีปัญญาภาทีทอดกายอามวาดเขียนเรียนธรรมข้าจะตามตามก็อย่ามีความคำเจ้าหมอข้าไหว้คุณแม่ เลี้ยงลูกมาแล้วทั้งคุณพ่อลูกน้อยก็เรียนนโมก็ก็คุณแม่คุณพ่อช่วยพิทักษ์รักษาข้าไหว้คุณครู อาจารย์สอนรู้เรื่องพระคาถาเรียนศีลเรียนธรรมให้ได้เสมือนปลามีใจจำนาแก่มารตั้งหลายอินทรีย์ตั้งห้ากาเตียให้ตายความหลงหุมหายอย่าได้มามีที่ฐานภายนอกที่ฐานภายในก็มาอยู่จำจิตก็มาอยู่จำใจอย่าพลังลืมเลยพุทธังธัมมังสังฆังกาเอ้ยอย่าพลังลืมเลยก็มาอยู่จำจิตก็มาอยู่จำใจ ข้าหน่อยก็เชิญพระพุทธนาจักรีในพื้นธรณีไกลจากบุญปานข้าหน่อยก็เชิญครูมายานานจงมาประดิษฐานเนื้อกล่าวกีซีแม่นครูข้าอยู่ไกล ถึงเมืองนาคีออกชื่อพระทัตดีมาเร็วกระรมข้าหน่อยจะรายกาตาตราตราคุมความถึงช่องตรงก็จงทิฏฐิทุกการอายเมข้าจะไหว้พระที่สันแปดอยู่ดายาน ตัวข้าจะทำการก็เชิญทานมาทุกสถานมาเสวยเมียงมาครูถูกเทียนจวลาก็เชิญทานมาอยู่ในปากข้าก็จงทิฏฐิทุกประการโอมนะโมนมัสการ ใจลักนายานท่านพันอยู่ปัญจสัมพุทโธตั้งห้าองค์ประจินนาทีกานอยอบังคมขอนอนจุลีไหว้คุณพระทัตดีที่ทานได้ทั้งซ้อนข้าพเจ้ามาทั้งโนโมและกอกอ ตั้งจิตต่อและก็กาคงคุณมีนานาตั้งกกบและกุ้มเคยพระครูช่างร้อนกาตั้งกาท่าและคุณเคยและก้องไทยตั้งนั้นเอ่ยลูกน้อยไม่ลืมพระคุณครูคุณครูก้าไหว้แล้ว ไหว้คุณแก้วแม่ใจดีประมาณดาผู้ชมสีตานเกิดกล่าวข้าพเจ้ามาเมื่อลูกอยู่ในครรภ์ มารดานั้นสิบเดือนราพระแม่ตนเจตราเวทนาเป็นเลือใจเมื่อเกิดจากกันแล้วจงลูกแก้วเต้าอุ้มดำรงใจหมดแม่มิให้ไตตั้งเลือดไรมิให้มาต้องพานอาบน้ำตดตบเทียนกล่าวมันดาเจ้าปอนอาหารเสวยนมจมทุกวันวันผู้เปลป้าจะให้นอนลูกตื่นสะอื่นรำกินข้าวน้ำหมดไว้ก่อนทุกกายมิให้ได้อาตอนประมาณดอนอาวรใจความทุกข์ของพระแม่ข้าเวทนาแต่จะในกว่าดินทิ้นพอปัจจัยมาจูจางได้หรือนาคุณแม่ข้าไว้แล้ว ข้าก็แพ้ไหว้วันทาไหว้คุณพระบิดาเลี้ยงลูกมาได้รอดทนทุกสิ่งฐานอดยากทนวิบากง่ายคำคุณเหนื่อยหนักอดักอดนเน้นลูกตนคอยใกล้ใจยกลูกขึ้นใส่ตักชมลูกรักง่ายเหนื่อยไปแต่น้อยจนเท่าใหญ่ ท่านว่าได้จะทุบตีเลี้ยงลูกด้วยใจชื่นไม่คงคืนเจ้ามองที่ความกายาไม่มีจึงลูกนี้ได้รอดทนคุณตานังชอบใจลูกยอยกไหวขึ้นหัวหัวคุมไปได้รอดตัว พระประบาทก็จงวินาศวินัยใจ